เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้อยู่กับ น้องภูกันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม Forza 5 นะครับผม วันนี้คือ GTR part ที่ 2 นะครับผม นี่ ใช้ได้นะเสียง ใช้ได้ ไป เนื่องจากว่าเราลองรถกันละ หูบ้านผมอยู่ไกลเลย เราจะมาอ่านรถกันนะครับผม
Turn around when it is safe to do so.
ไม่อยากร้อนสอน สวยมากเลยนะทุกคน สวยมากอะ โคตรสวย โห3 กิโลเนี่ยทุกคน ไกลมาก แล้วก็ใกล้ๆผมทำให้มันเร็วๆหน่อยดีกว่า จูนทุกคน ใช้ไม่ได้ จูนไม่ได้เหมือนดัมโบผมจูนได้ แต่จูนไม่ได้ ไม่รู้ว่าไม่ จูนไม่ได้ ไม่ใช่รถสปอร์ตมั้ง อันนี้ผมยังไม่ได้ชนเลยนะทุกคน ชนแค่กระบะ นั่นแหละพูดไม่ทันขับครับ ชนเลยทุกคน1 นาที 1 วิผ่านไป ตอนแรกผมพูดว่า ผมยังไม่ชนเลยใช่ไหม
In 400 yards,
1 วิผ่านไป ชนปุ้งก็ให้
turn left.
พูดยังไม่ทันคำ
Turn left.
ทุกคนเบรกไม่ไหว เบรกไม่อยู่ คือมาข้างหน้าเลยหน้ายืนเลย อีก6 เมตรมั้ง อะไรเอ่ย อู้13แล้ว
In 400 yards, turn left.
เอ็ด 600 เมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย
Turn left.
โอ้ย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  โอ้โหชนก้อนหินเละหมดเลย ก้อนหินเยอะกว่านี้กลับกลายเป็นว่าชนเรือน้อยมาก
You have arrived at your destination.
เรือ น้อยนิด เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยทุกคน เย้ วู้ แปลกประหลาดมากบ้าน ชมพูหวานแหววเชีย เริ่มมาผมก็จะอ่างเครื่องกันก่อน ผมพบเงินมาเรียบร้อย ใส่นี้ นี่ ใส่นี้นะทุกคน อ่างแค่หนึ่งอ่ะ ใส่นี้แล้วกัน มีอะไรผมยัดหมด ผมไม่ห่วงเงิน เอาผมห่วงรถให้มันแรง ยิ่งแรงยิ่งดีพนม นี่ ใส่เลยทุกคนในนี้แรง สูตรเด็ดท่อ แรงแน่นอนเสียงเปลี่ยน อันนี้บ้าละ เสียงไม่สวยผมไม่ชอบเสียงนี้อยู่ละเสียงมันแบบแปลกอะทุกคนมันแปลก อะไรวัดดิงไม่รู้จัก พูดไปเถอะวัดดิงอะ รูปน้ำคืออะไรอะ ไอโยซี ทุกคนขึ้นอย่างสูง อย่างสูงทุกคนอันนี้อ้อมใช้อันนี้ไอ้ไว้34,000 บาทนะทุกคนไอ้เยอะมากอะ แพงมาก อะไรอย่างนี้ เยอะมาก หาที่ราชันสังเกต ไม่ใช่เป็นโชคอันนี้ โชครถแข่ง ใส่โรบาร์ด้วยใส่เหล็กค้ำ คูบาร์หรือเปล่าเนี่ย ลืมชื่อ <gasps> ทุกคน S2 K ในที่สุดก็มาถึง S2 แล้ว เย้ 47,000มัน เฮ้ยยังไม่แอ่งกันนี่เลยคุณนม อะไรเนี่ย โอ้โห เขาเพื่อนเสียล้อมาอยู่แล้วเขาไม่บอก เธอเยอะทุกคนอย่างที่เทจัดเทจัด เท่แค่ไหนผมก็ไม่ใส่เบืองเงิน อันนี้เสียเงินไปเป็นจำนวนมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยหรอ มันเป็นอันเนี้ยเหรอเนาะ ใส่ไปดิครับ สายซิ่งอยู่แล้ว อาจจะไม่แรงก็เถอะ เอาเท่ไว้ก่อนไง ทุกคนสปอยเลอร์อย่างใหญ่อะ เนี่ยทุกคนอันนี้อย่างใหญ่เลย โคตรมหาเหล็กค้ำ อ่ำสุดเลยอ่ำมาก นะ เอาเท่ไว้ก่อนอ่ะซิ่งไว้ทีหลัง โอเคอันนี้ผมจะใส่เป็นอันนี้นะทุกคนขึ้นมา S2 ละ <laughs> เท่ไว้ก่อนบอกแล้วเท่ไว้ก่อน เฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวเปล่า นึกไม่ออกอ่ะทุกคน เอายางหน้า เอาล้อหน้าใหญ่ๆ ล้อหลังเล็กๆ เนี่ย เล็กกว่า กว้างทั้งคู่เลยแหละทุกคน ผมจะได้ดูออก แหมล้อที่สามนี่ทั้งสวยงาม <laughs> ไม่เปลี่ยนเลย ใช่ เป็นอันนี้แล้วกัน อุ้ยแบบนี้สวยอะทุกคน ว้าวว้าวสวยสวย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ อย่างเท่ อย่างเท่ เท่มาก เท่เด่น ใส่ล้อนี้ไม่อยากจะคิด ว่ามันจะ สวยแค่ไหน แทบจะไม่เลย เอ้ยล้อนี้ขอบเขียวสวยจริงๆสวยดีอะทุกคนขอบเขียวเมื่อกี้ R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  โอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อยอยอ แบบนี้สวยทุกคน เนี่ยสวยเลย เนี่ยแบบเนี้ยหน้าไม่ค่อยสวยทุกคน ไม่สวยก็เปลี่ยนดิ ล้อหน้าเล็กๆ เอ้ยล้อหน้าใหญ่ๆล้อหลังเล็กๆแบบไม่เบิ่มไม่เบิ่ม ไม่เบิ่ม โอเคแอนเสร็จแล้วทุกคน ไม่อ่างจากเดิมเลย ไม่อ่างจากเดิมเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาจูนกัน ไม่ใครทำอันนี้เลย เพื่อเดน สองโอ้ เห็นอย่างนี้ก็พลาดไม่ได้สิครับ แข่งไปเลยเงินเหลือเฟือ โอเคแล้วเรามาปรับอันนี้ เอ้ยปรับได้แล้วทุกคน โอ้เหลือมันน้อยมาก <laughs> ปรับให้แรงๆโอ้แต่ละคน โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้อ่างไม่ใส่อ่างด้วย ยังดี กาแฟตี กาแฟตี อ่างสีเลยทุกคน ผมใส่เป็นสีดำแล้วกัน ดูสีดำกัน อันที่เราใส่ เท่ทุกคน ใส่เลย <laughs> อะไรโอเคใส่หมด เย้ ได้เลยใส่เลยอันไหนดีเอ่ย คนรวยครับผม คนรวยเขาจะใส่กระจกข้างสีทอง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันดีหมดแล้วอะ ที่เหลือก็ไปแอ่งหลายทุกคน แม่ มารอบนี้ต้องแอ่งของจริง แอ่งให้หมดไม่ให้เหลือ <laughs> ดวงเสียดิ เอาไอ้ยะ เฮ้ย อันนี้น้องน่ารัก เอาเป็นว่าแม่เบอร์10เจอก็ต้องใส่ดิครับอันนี้หายากแล้วโอ้ ว้าว oh my gosh crush คุณ crush ครับ คุณ crush เนี่ยไอ้ยะ ไอ้ยะ อย่างเท่ เท่เกิน อังเกิน อันนี้อ๋อ เด็กเล็กหน่อยเด็กเล็กหน่อย โอ้ทุกคนไม่ได้อีกเจ็ดเอได้แล้ว ส่วนข้างบนผมจะใส่เป็นลาย อันนี้ ของแบบโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ นี่ทุกคนผมใส่ตรงนี้เลย เท่ดี โอ้โห แม่นี่เท่ทุกคนเท่มาก <laughs> ไม่มีใครใส่หรอก อี โอ้ย ขอจะกลับ โอเค โอ้ทุกคนไม่เอางั้นผมทิ้งแล้วกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยอ้าว เนื้อรถหายสีหาย เอามาลององ ทางด่วนอะไรทุกคน ผมว่าน่าจะแรงอยู่ เฮ้ย ทุกคนเสียงแบก อุ้ยมีหมอกด้วย อู้แป๊บเดียว100เลยทุกคน อู้แรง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 อู้ไฟหน้าแอกไปเรียบร้อย มาตรงนี้ดีกว่า ทุกคนตรงนี้ mark ไว้ที่เขาเลย <laughs> เครื่องไออาร์เอาวะ ว่าเอาคันอื่นมาขับดีกว่า เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวลองทุกคนค่อยลอง เอาบุกไอเลย คนนั้นเลยมีบุกไอ นี่ทุกคนบุกไอ เสียงไม่มีความเท่ อันนี้ชนได้ทุกคนเพราะผมไม่ใช้อยู่แล้ว ไม่ค่อยใช้ทุกคนคันนี้ เกลียด เหินเลยอามทางช้า จริงนะทุกคนอามทางนี่ช้าช้าไอเวลาไอ้นี่นะโคตรเร็ว
In 400 yards, turn sharp left.
มาเจอคนเยอะเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใช้
เออพี่
GTR นะครับทุกคน
โอเคโอเค
น่าจะใช้ได้อยู่ GTR นะ อยู่ไหน อยู่ไหน
ไม่ทำไม
อยู่ไหน อ้าวทุกคนเฮ้ย สีดำแล้วผมละอ๋อ <laughs> เลยมาเยอะเลย
เรื่องไม่จ่ายค่าบ้านนี่หว่า เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้คืนก็เอา
โอ้ชิปล่ะ ผมจะไปทางไหน ทางนี้ดิ เพื่อนดูด้วยลายใคร แต่เดี๋ยวเป็นลายเพื่อนก็ได้ ตำรวจทุกคนตำรวจ มาเลยลองกันเลยทุกคนให้มีคนมาลองตำรวจทุกคนตำรวจตำรวจครับตำรวจ 1 2 3อุ๊ย แล้วเขาไม่เป็นอย่างนั้น วิ่งไม่ไปเลยเหรอ ทุกคน200อุ้ยเร็วมากทุกคน อุ้ยแป๊บเดียว200เลยเออ เป็นเพราะผมไปทำเบรกเลยมั้งเนี่ย230โหเร็วมากทุกคน เยอะมากครับเร็วมาก โอ้โห260โหแรงมาก อย่างแรง โอ้โอ้โอ้ โอ้ทุกคนแรงมาก แรงมากแรงมาก แรงจัดทุกคนแรงจัด เฮ้ยมีคนอยู่ในนั้นด้วยเอาเรือแล้วน่ะ โอ้โหทุกคน แรงแรงมาก200ไม่แน่ใจ200เท่าไหร่วะลืมดู แรงมากนะครับทุกคน เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องพูนด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้น้องพูนขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เยอะมาก โหดสุดๆ